สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาที่ พรอะอะพรอามาพอพออามานะคะ อะไรประมาณเนี้ยพรอามาอานาอะไรสักอย่าง ก็มาชิลๆกับเพื่อนพี่ๆนี่โต๊ะนี้เลยจ้าที่นั่งกินกันอยู่นะ ก็เขานั่งกินข้าวกันไปเอ้ยเขานั่งกินของหวานกันไปคุยกันไปแต่เราขอปลีกตัวออกมาพาทุกคนมาดูนี่เลยจ้าระบำน้ำพุ นะคะ สวยงามมากก็ตอนนี้เป็นจังหวะแดนอยู่ เดี๋ยวยังไงไปดูกันดีกว่า เป็นไงล่ะ สวยไหม ยืนดูไปก็เพลินไปนะคะ นี่มีเด็กวิ่งเล่นน้ำด้วย มีเด็กวิ่งลอดน้ำพุ อ้าว มาแล้ว โอ้ยสวยอ่ะ มาอีกรอบแล้วอ่ะดูดิ นี่มีเด็กน้อย มีเด็กน้อยลอดน้ำพุ เอ้ยลอดน้ำเล่นเนี่ยนะคะ เราอยากจะลงไปตรงนั้นไหมจุงเบย แต่ไม่ได้ลงแน่เลย อืมไปนะ ก็ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมานะคะ ช่วงยามเย็นเขาก็จะเปิด ตั้งแต่ทุ่มนึงอะค่ะ เป็นต้นไปมั้ง ถ้าจำไม่ผิดก็มาเรื่อยๆอะค่ะ ถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเบย นี่ก็สองทุ่มแล้ว ยืนดูไปยืนดูไปก็เพลินดีนะคะ ดูสิคะ ผู้คนก็ให้ความสนใจนะคะ นี่ถ่ายรูปกันบ้าง กลุ่มนั้นเห็นไหม คนก็ยืนดูกันบ้าง ดูสิ นี่บรรยากาศโดยรอบ ชิลๆอันนี้บรรดาพี่ๆนั่งเมาท์มอยค่ะ อืม บรรยากาศโดยรอบ อ๋อ โอเคเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมแวะมา ดูบรรยากาศเอ่อ น้ำพุระบำน้ำพุที่นี่ได้นะคะ ยังไงวันนี้ นันทนาทราเวล <laughs> จะลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย